ดินแดนที่มีพื้นที่น้อยรองเป็นอันดับสองของประเทศสยามและมีพลเมืองน้อยที่สุดมีชื่อเรียกขานว่า แร่นองหรือจังหวัดระนองในปัจจุบัน คำว่าแร่นองมีความหมายว่าครั้งหนึ่งบนผืนแผ่นดินนี้ มีแร่ธาตุชั้นดีเรียกว่าตะกั่วดำหรือแร่ดีบุกอยู่มากมายนองเนืองขึ้นมาบนพื้นถนน ชาวบ้านเรียกติดปากว่าเมืองแร่นอง กล่าวกันว่านายคอซูเจียงชาวจีนฮกเกี้ยนผู้หนึ่งได้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากจีนแผ่นดินใหญ่ มาตั้งถิ่นฐานที่เมืองระนองในสมัยสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ท่านผู้นี้เป็นผู้พลิกประวัติศาสตร์ด้านเศรษฐกิจเมืองระนอง และสยามประเทศให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะแร่ดีบุก ส่งผลให้ระนองจากจังหวัดเล็กๆกลับกลายเป็นเมืองที่คึกคักไปด้วยผู้คนมาทำมาหากินจนร่ำรวย
ท่านก็มองเห็นว่าดีบุกในระนองนี้ท่านสามารถที่จะทำผลประโยชน์ได้มากกว่าคนที่ทำอยู่เดิมแล้ว ท่านก็ประมูลไปยังกรุงเทพ ตอนนั้นก็เสนอให้ เป็นแร่ดีบุกปีละสี่สิบสองพารา คิดเป็นเงินไทยเงินบาทก็ประมาณล้านกว่าบาทในสมัยนั้นนะครับในสมัยรัชกาลที่สาม
ต่อมาท่านคอซูเจียงได้เป็นที่โปรดปรานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ จึงได้พระราชทานสัญญาบัตรเป็นพระยารัตนเศรษฐีตำแหน่งผู้ว่าราชการเมืองระนอง อันถือได้ว่าเป็นเจ้าเมืองระนองคนแรกและเป็นต้นตระกูลณระนองอีกด้วย ครั้นถึงรัชสมัยพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า ท่านคอซูเจียงก็ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้เลื่อนเป็นพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดีหรือจางวางกำกับ ถือเป็นเกียรติประวัติแห่งวงตระกูล ด้วยตำแหน่งจางวางกำกับเมืองระนองซึ่งเป็นบรรดาศักดิ์ของท่านในขณะนั้น ยังคงปรากฏป้ายสลักอักษรจีนเหนือประตูใหญ่ที่มีข้อความแสดงถึงเกียรติคุณของตระกูลนี้อีกว่าดวงตะวันอันสูงส่ง ไม่ไกลจากตัวเมืองระนอง ริมถนนเรืองราชบนเนินเขาระฆังทอง สุสานท่านคอซูเจียงคงตั้งเด่นตระหง่านเพื่อให้ชาวเมืองระนองได้เคารพ และเป็นที่พึ่งทางจิตใจมาตราบจนถึงทุกวันนี้ เสียงประทัดที่ดังจุดขึ้นเหนือหลุมฝังศพ คือการแสดงการบูชาคารวะต่อท่านคอซูเจียงผู้เปี่ยมด้วยคุณงามความดี ในขณะที่เสียงแตรจากรถทุกคันที่ต้องบีบเมื่อแล่นผ่าน ก็ยังคงดังประสานกันไม่ขาดสาย อันล้วนแสดงถึงความศรัทธาอย่างไม่เสื่อมคลาย แม้กาลเวลาจะล่วงเลยมาเนิ่นนานเพียงใดก็ตาม
คือใจจริงแล้วก็อยากจะให้ทางกรมศิลปากรมาอนุรักษ์เป็นโบราณวัตถุ เพื่อให้กรมศิลป์ช่วย ดูแลด้วย เพราะที่นี่ก็ เป็นโบราณวัตถุแห่งเดียวที่มีอยู่ในจังหวัดระนอง ทั้งที่สุสานและก็ที่ศาลบรรพบุรุษ
กว่าหนึ่งศตวรรษแล้ว ที่ดวงตะวันนี้ยังคงแผ่รัศมีสาดส่องเมืองระนองให้เจริญรุ่งเรืองตราบจนปัจจุบัน จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมา เมฆหมอกแห่งความมืดมนก็ได้เคลื่อนตัวมาบดบังรัศมีแห่งดวงตะวัน เมื่อเกิดภาวะราคาแร่ดีบุกทั่วโลกตกต่ำ ทำให้เศรษฐกิจของเมืองระนองพลอยซบเซาไปด้วย แม้ว่าแร่ดีบุกจะร่อยหรอและมีราคาตกต่ำ แต่ใต้พื้นแผ่นดินเมืองระนอง ยังมีทรัพยากรธรรมชาติอันล้ำค่าที่พวยพุ่งขึ้นมาจากบ่อพ่อ บ่อแม่ และบ่อลูก ที่เรียกว่าน้ำพุร้อน หรือน้ำแร่ร้อนภายในสวนรุกขชาติรักษาวาริน น้ำแร่ร้อนนี้ได้ผ่านการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์แล้วว่ามีความร้อนถึง หกสิบห้า องศาเซลเซียส มีสารประกอบไปด้วยซัลเฟต แมกนีเซียม ฟลูออไรด์ และแร่ธาตุอื่นๆ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและสุขภาพ
น้ำแร่ในประเทศไทยหรือน้ำแร่ส่วนใหญ่จะต้องมีก็คือ เขาเรียกอะไรนะกำมะถัน นะครับอันนี้เป็นความโชคดีนะครับเพราะว่า น้ำแร่ในจังหวัดระนองเนี่ยเราพบอยู่ประมาณตอนนี้สิบกว่าแห่ง นะฮะในเขตอำเภอเมืองก็ดีแถวเหนือขึ้นไปแถวละอุ่นก็ดีนะฮะหรือใต้ลงไปที่กะเปอร์เนี่ย เราพบอยู่สิบกว่าแห่งทุกแห่งไม่มีกำมะถันเลยเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเช่นไขข้อก็ดีนะฮะอาการปวดไขข้อกล้ามเนื้อต่างๆหรือเราเรามีหลักฐานถึงไปถึงขนาดเป็นอัมพฤกษ์นะผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์ นี่จะเท่ากันทั้งหญิงชาย คือแช่แล้วจะได้จะเห็นผลเลยนะฮะอย่างปวดขาเนี่ย ปวดตามข้อเท้าข้อมือเนี่ยเราไปอังไว้ตรงหัวฉีดเนี่ยนะฮะสักพักหนึ่งเนี่ยขึ้นมาเนี่ยจะดีขึ้นเหมือน
น้ำแร่ร้อนยังเป็นส่วนช่วยทำให้ผิวหนังผ่องพรรณเต่งตึงและดูมีน้ำมีนวลขึ้น เนื่องจากความร้อนในน้ำจะเร่งปฏิกิริยาในร่างกายให้ขับเหงื่อมากกว่าปกติ ทั้งจากแรงกดดันของน้ำที่เกิดการหมุนเวียน ดันเอาสิ่งสกปรกที่ตกค้างทั้งหมดออกมาจากผิวหนัง จึงทำให้ผิวพรรณสะอาดมากยิ่งขึ้น
ผมฟังผู้เชี่ยวชาญเล่าให้ฟังว่า น้ำแร่ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับ ภูเขาไฟ เกิดกับความร้อนจะต้องมีฐานความร้อนเกี่ยวกับภูเขาไฟซึ่งจะทำให้น้ำเนี่ยฮีทขึ้นมาและน้ำนี่จะดันขึ้นมา ในภูเขาไฟในแหล่งกำเนิดของภูเขาไฟส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องมีไอตัวกำมะถันตัวนี้อยู่ ตัวซัลเฟอร์นี่อยู่แต่ของแหล่งของระนองเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยข้างใต้เนี่ยเราเป็นหินผุก่อน เป็นแกรนิตที่ผุแล้ว ซึ่งผุแล้วก็คือเราก็จะเรียกว่าดินขาวน้ำแร่ในละแวกนี้ ก็เลยไม่มีการผ่านซัลเฟอร์ก็คือผ่านขึ้นมาคือ แกรนิตที่ผุก่อนหมดแล้วผ่านซัลเฟอร์จะเป็นหินขาวทั้งหมดเป็นดินขาวทั้งหมดเป็นเป็นแกรนิตที่ผุแล้วทั้งหมด ก็เลยน้ำแร่ในละแวกนี้ ก็เลยไม่มีการผ่านซัลเฟอร์เพราะฉะนั้นเราก็โชคดีคือว่าเราไม่ต้อง treat เลยเราสามารถดื่มได้ตั้งแต่ต้นต้นต้นตอของบ่อเลยที่ภาษาอังกฤษก็เรียก potable เนี่ยก็คือตักแล้วก็ดื่มได้เลย
บ่อน้ำแร่ร้อนเมืองระนองนับว่ามีความเก่าแก่และมีชื่อเสียงมากที่สุดในบรรดาน้ำพุร้อนที่ปรากฏในหลายจังหวัดของประเทศไทย เช่นน้ำพุร้อนสันกำแพง ลำปาง และยะลาเป็นต้น น้ำแร่นองจึงได้กลายเป็นสินค้าบริโภคส่วนหนึ่งที่สำคัญทางเศรษฐกิจของจังหวัดระนอง ระยะทาง สิบแปด กิโลเมตรจากสวนรุกขชาติรักษวารินเป็นพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติน้ำตกเหงา ซึ่งคงความเป็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ล้วนแล้วปกคลุมไปด้วยกลิ่นอายของป่าเขตร้อน ที่นี่ยังเป็นแหล่งกำเนิดของปูเจ้าฟ้าที่มีแห่งเดียวในประเทศไทย และเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติซึ่งนับวันจะหาดูได้ยากและใกล้จะสูญพันธุ์ ด้วยทัศนียภาพและภูมิประเทศของจังหวัดระนองที่มีฝนตกชุกมากที่สุดทางภาคใต้ จนทำให้ชาวบ้านเรียกว่าฝนแปดแดดสี่ อันมีความหมายว่าฤดูฝนมีระยะเวลายาวนานถึงแปดเดือน ส่วนฤดูร้อนมีระยะเวลาเพียงสี่เดือน จากสาเหตุนี้เอง จึงทำให้จังหวัดระนองอุดมไปด้วยทรัพยากรป่าไม้และพืชพันธุ์นานาชนิด ร่องรอยของอดีตในการดำเนินวิถีชีวิตประจำวันของชาวเมืองระนอง ส่วนใหญ่จะใช้เรือประมงเป็นเส้นทางประกอบอาชีพทางทะเล หากวันนี้ เส้นทางดังกล่าวได้กลับกลายเป็นแหล่งเศรษฐกิจของระนองด้วยการค้าทางทะเลระหว่างชายแดนไทยและพม่า ที่เข้ามามีบทบาททำให้ชาวระนองมีการตื่นตัวทางด้านการค้าขึ้นอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม ระนองก็ยังคงรักษาสภาพการที่เป็นเมืองเล็กๆและสงบเงียบ เพียบพร้อมไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติทั้งทางบกและในทะเล จังหวัดระนองที่เคยมีคำกล่าวว่า เป็นเมืองที่มีแร่เนืองนองเต็มท้องถนน บัดนี้ คงเป็นแต่เพียงตำนานที่เล่าขานกันมาในอดีต